สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อนายอารักษ์คานามะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ครับ
ดิฉันชื่อนางสาวสุภวรรณจันลา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก พวกเรามาจากโรงเรียนเตรียมศึกษานายอามค่ะ
เนื่องจากเราเป็นคนจังหวัดจันทบุรีนะครับ และจันทบุรีมีผลไม้ขึ้นชื่อก็คือทุเรียนครับผม
วันนี้เราก็เลยจะพาไปรู้จักกับประวัติของทุเรียนกันนะคะ
ไปดูกันเลย
ไปกันเลย ในส่วนของประวัติความเป็นมานะคะ เราได้มีแนวคิดขององค์บรรจุลค่ะ ที่เสนอว่ามาจากทางใต้ของเมืองมลิทวายตะนาวศรีค่ะ มีสองเส้นทาง มีเส้นทางอะไรบ้างคะ
เส้นทางที่หนึ่งนะครับก็เกิดจากการที่มีกองทัพของพระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ได้มีการยกทัพไปตีเมืองมลิทวายตะนาวศรีครับ ซึ่งในตอนที่ไปตีเมืองนั้นนะครับ ได้เกิดการขาดแคลนเสบียงเกิดขึ้น จึงมีทหารกลุ่มหนึ่งนะครับ ได้ออกตระเวนไปหาอาหาร จึงได้พบกับทุเรียนป่าเข้า ซึ่งเขาก็ได้ลองกินครับ และเกิดติดใจในรสชาตินั้นขึ้นมา เขาจึงได้นำกลับมาปลูกที่กรุงเทพครับ
และในส่วนของเส้นทางที่สองล่ะคะ
ในส่วนของเส้นทางที่สองนะครับ ก็ได้เข้ามาผ่านทางเมืองมลิทวายตะนาวศรีครับ เข้าผ่านทางใต้โดยเรือขนสินค้าของชาวโปรตุเกส จึงทำให้ทุเรียนเข้ามาแพร่หลายในแถบแหลมมาลายูครับ และจังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นก็ได้เข้ามาแพร่หลายในกรุงเทพครับ จึงทำให้ทุเรียนนะครับเป็นที่นิยมตั้งแต่สมัยของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ ตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
อ๋อค่ะ
คือผมมีข้อสงสัยครับว่าคำว่าทุเรียนที่เราเรียกติดปากกันอยู่ปัจจุบันนี้มันมีที่มายังไงครับ
อ๋อ มาจากบันทึกของลาลูแบร์ค่ะ ช่วงสมัยอยุธยานะคะ ชาวฝรั่งเศสเรียกทุเรียนว่าดูเรียน แต่ชาวสยามเรียกว่าทุเรียน และก็ได้เพี้ยนมาจากภาษามอญของคำว่าทุลาค่ะ ที่แปลว่าผลไม้ทานยาก แล้วก็ได้มารวมกับคำว่าทุเรียนของสยามค่ะ จึงกลายเป็นทุเรียนในปัจจุบันค่ะ
ครับผม เราก็ได้รู้จักประวัติของทุเรียนที่หลายคนชื่นชอบกันไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ขอฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย